กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อจ้า FC ที่เคารพและฮักแพงบ่ในประเทศหรือต่างประเทศ นี่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่ต้าพี่น้องยามแลงๆพี่น้อง อ้าวโซกแสบเป็นยังลูกหลา ใช่ลูกย่านงัวบ่ พาน้องขีดมาไล่เอางัวพี่น้อง อยู่หน้าทงลุ่มเพราะว่าทงเทิงน่ะไทยหุดแล้วแล้วเพิ่นบ่มีหญ้ากินเพิ่นก็เลยบกกลับพี่น้อง เพิ่นก็เลยลงมาทงลุ่ม ไล่เอางัวขึ้นเมื่อคอกเฮา ปานห่าวกันว่าสั่นผู้แล่น คอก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  พาน้องขีดกับโศกน้อยโศกแสบมาไล่เอางัว และไล่เมื่อคอกเฮาอยู่เฮือนพุ่นแหละพี่น้อง งัวเฮาก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้า2 4 6 8 10 11 12โตวทั้งงัวเถิกอยู่เฮือน มีแค่12โตวพี่น้อง งัวในคอกเฮาก็ดี เนี่ยเบิดแค่ซ้ำนี่แหละ พอดีเลี้ยงพี่น้องเพราะว่าเนื้อที่เฮาก็บ่กว้างเนาะ เนื้อที่เฮาบ่หลาย เนี่ยก็หน้าเอื้อยดอกพี่น้องเสาหน้าเอื้อยพอได้เลี้ยงงัว เพราะว่าที่มองเฮาเคยเลี้ยงงัวปล่อยงัวเฮาผัดปลูกมันพี่น้องเฮาก็เลย อันเสาหน้าเอื้อยเพิ่นเลี้ยงงัวให้ค่าหน้าเพิ่นพี่น้องเอาเข้าให้ค่าหน้าเพิ่นแต่ละปีก็ให้เพิ่น ปีละ20กระสอบพี่น้อง โอ้น้องขีดกับโศกหน่อย มาไหลงัวยามแรงๆพี่น้องบรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ตะเวนก็ใกล้สิตกแล้วพี่น้อง กำลังสิตกแมงเสียงแมงตะโอนห้องกันสนั่นอยู่พี่น้อง บรรยากาศกำลังแบบ แจ้งสว่างเลยพี่น้องบ่เห็นแสงแดดแต่ว่ายังแจ้งเนาะ ไหลเมื่องัวเมื่อนำกันแล้วพี่น้องเมื่อนำกันเลยจ้า เนาะไหลมาหอดคอกแล้วงัวเฮากะ เจอไอเม็ดเกลือเป็ด
สวัสดีป่าลุง เกลือเป็ดยังไง
มา ไอเม็ดเกลือเป็ดเอาหำเกลือ
อ้าวกับอาหารนำ
หำกับพวกอาหารเข้าไป เป็ดเก็บไข่ น้ำแล้วก็เป็ด ก่าน้ำเป็ดกึกน้ำ ใส่ซองห้างบ่
แม่
ไม่ได้ใส่น้ำให้เพิ่นบ่หำ
ใช่
บดหญ้าใส่น้ำบ่น่ะ
ทราบผมก็อยากใส่
เออผสมใส่หญ้าน้ำพี่น้อง เพราะว่าเป็ดเพิ่นบ่ติบ่เลือก หญ้าเพิ่นก็กินบดบดมนๆ มาแต่ไล่งัวกับโศกแสบกับน้องขีด เฮาก็มาฮอดแล้วงัวเฮาก็มาฮอดคอกแล้วเฮาบ่ไปไล่ก็บ่มาเพราะว่าเพิ่นกลับลงไปกินหญ้าอีก หน้าลุ่ม คันบ่ไปไล่กะว่าคือสินอน แป๊เป็ดน้อยเฮาเบาะใหม่พุ โอ้
บ่นอนดอกมันก็ขึ้นมาครับ
เบ้ โอ้ โอ้ เป็ดน้อยเบาะใหม่อันนี้ก็เป็ดเก็บไข่คือกันพี่น้อง เบาะผักเอาเอง นี่เพิ่นก็อ่างน้ำเพิ่นเล่น เฮ็ดอ่างน้ำให้เพิ่นเล่น เป็ดเก็บไข่เบาะเอาเองพี่น้อง ยังพันเบาะเบิดซ้ำ คาดคะเนกะพอตาสิเบาะเอาจากหวังซาวซาวปลาย พอได้เก็บไข่กินพี่น้อง อันนี้กับบอนเฮ็ดเพื่องเขาออกพี่น้อง ป้องไว้ให้เฮ็ดเพื่องออกยามหน้าพอได้เก็บกิน ฮะ นี่งัวเขามาหอดคอกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คอกเพื่องให้มีดเพิ่นไปแก่เอา ไปแก่เอาอยู่มานา มาไว้ให้งัว ขึ้นมากระจองกินยัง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 เลย น้องท่านได้ไต่ไฟให้ซ้ำนะ จองกินเพื่องพี่น้อง บัมบัมบัม จองกินเพื่อง ช่วงนี้ยามนี้มันอยากแมงไหม้หลายยุงหลายพี่น้อง แมงเหลือกหลาย โซกแสบเจ้าอย่าเห็นยังลูกหลา โอ้แย่งกันกินเพื่องพี่น้อง ฮะโซกแสบจากเมื่อบ่ลูกได้แม่พาเมื่อ ยังพอได้อัดประตูได้นี่นะให้อามิดมาอัด นี่ ส้มนี่เพิ่นอิ่มหยาเพิ่นบอกเขากินเพื่อง นะ เฮ้อไปไปโศกแสบจากเมื่อบ่ลูกหล่ะไปไปไปแม่พาเมื่อ อยากนอนแล้วเฮางับเฮาเงยแหละ พาโศกแสบเมื่อกับพี่น้องเมื่อหากินข้าวนอนได้บาน ขอเฮากันย่างพี่น้องคันถากล้องสั่นกล้อง อันบ่ซัดบ่คมก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องจ๋า ยามแรงๆบรรยากาศก็ยังแจ่มแจ้งอยู่พี่น้อง เพราะว่า เนื่องจากว่าฝนบ่ตกพี่น้องมีแต่แดดแต่ละมื้อละมื้อ กาแม่ต้าก็โอ้ย แห้งลงแต่ละมื้อพี่น้องอะ ว่าพังเบิ่งจักสองสามมื้อขนาดสิส่วนพ่อตาเอาจักลงไป สูบน้ำใส่ จาก สองตาตัวที่มันแห้งแห้งอะไรพี่น้อง ตัวฮาวานน้ำลังกับบ่แห้งปันไดแล้วก็ตัวที่ฮาวานก่อนกับบ่แห้งปันไดพี่น้อง แต่ว่าตัวที่สองนะฮาวานรอบสองนะ มันแห้งพี่น้องเพราะเนื่องจากว่าฝนบ่ตกแต่เฮิงเลยเป็น ครึ่งเดือนเลยพี่น้องฝนบ่ตก อ่ะ สบายดีพ่อแม่นะที่ลูกหล่า แสบ โอ้ยเขิน โอ้ยเขิน เขินเป็นนะเนี่ย อ่ะ สบายดีพ่อแม่ นี่ สบายดีพ่อแม่มาลูก สบายดีพ่อแม่ อ้าว อ้าว อยากเห็นอะไรเนี่ย โชคแสบอยากเห็นหยังลูก แม่ต้าสานฮังไข่นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่ต้าสิให้เบิ่ง นี่ สานฮังไข่ สานเอาเองพี่น้อง สิเอาแบบอันป้ายไม้ไผ่บ้านหั่นเด้พี่น้อง ตัดเอาป้ายไม้ไผ่บ้านมาแล้วก็มาสานเฮ็ดเป็นฮังไข่ ไปเบิ่งนำกัน แม่ต้าสิให้เบิ่งพี่น้องจ้า พี่น้อง ฮังไข่พ่อต้า เพิ่นสานให้ไก่ขึ้นมาไข่ใส่บัดแล้วสานแล้วนะเพิ่นก็สิไปมัดพี่น้อง มัดเฮ็ดฮังไข่ อ้าว โชคแสบเจ้าจะเฮ็ดอันหยังอันนี้นะ นั่นนั่นนั่น ไผทางหลัง อ้าว <laughs> ฮังไข่แบบอัน เอาป้ายไม้ไผ่บ้านมาแล้วก็มาสานพี่น้อง มาผ่าแล้วก็สานเฮ็ดฮังไข่ ไปมัดใส่ตามอันคอกหั่นแหละพี่น้อง นี่ บางคนเห็นเขาเจ้าเอาแก๊สก็ได้ ปลาคือได้ตัวใหญ่แท้นะพี่น้อง พ่อน้องอ้อนได้ปลาค่อใหญ่ ปลาบ้างอะ ขางบ้างนั่นน่ะ ปลาตัวแม่ไข่บ่จักนี่นะ ปลาค่อพี่น้อง แม่นโพดโพ พ่อน้องอ้อนได้ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ฮะ แม่ขมีขมืดเปิดกีตาร์กะจักสิไปทางใดอีกแล้วเนาะ ฮะ บ่ บรรยากาศบ้านเฮาก็แบบนี้แหละพี่น้อง ค่ำมา ค่อยค่ำลงแลงแล้วก็เป็นแบบมืดค่ำ มืดปี้ตีตาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นบ้านนอกพี่น้อง มันบ่แม่นในเมืองเนาะ คันถ้าในเมืองเพิ่นสิ โอ้ย ไต้ไฟหุงถีบแล้ว แต่ว่าบ้านเฮายังบ่ได้ไต้ ก็ยังเห็นหุงอยู่ น้องมิดสิไปสุกยังบัด น้ำให้งัวว่าซั่น น้องมิดเพิ่นก็บุกงานหนักช่วงนี้พี่น้อง บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะ มื้อละคลิปสองคลิป เพราะว่าเพิ่นไถหุดนาแล้วเพิ่นก็ไป ไป ไป อยากไปนำอามิด ไถหุดนาแล้วเพิ่นก็อันเมื่อวานนี่ลงไปสะดินถมห้องน้ำพี่น้อง ท่อห้องน้ำ ปอกห้องน้ำนั่นแหละ มันก็สู้ซนนำเวียกนำงานหลายอย่างพี่น้อง บ่จักบดหญ้าให้งัว ตื่นมาค่ำมา เพราะว่าเพิ่นมักเลี้ยงสัตว์พี่น้อง เกือเป็ดเกือไก่แม่นเพิ่น ค่ำมา เกืองัว น้ำให้งัว ให้เป็ดให้ไก่ ป้านบักอึเฮานี่พี่น้อง เนี่ย บักอึกะแดดพี่น้อง หดอยู่แต่ว่าใบมันแห้งลงนำ มีแต่หมากหลอกหลอนเลยพี่น้อง นี่หมากนี่กะ โอ้ นั่นหมากนะครับพี่น้อง หมากอื้อ ทั้งพื้นอีกก็มี ทั้งนั่นก็มีพี่น้อง ข้างเดียวก็ได้ประมาณ10 ป้ายข้างเลยนะพี่น้อง แต่หมากใหญ่สุดกะลาสุดกะ คือมันเป็นอยู่ลุ่มพี่น้อง ป้าดบักใหญ่เลยเอ้าผู้ใดว่าปกให้ สงสัยยานยายย่านไก่ตอด
สวัสดีพี่น้องสวัสดีหนูโซ่
สบายดีหนูโซ
โซ่เพชรชมพู อีหนูจอมป่วน
หนูจอมป่วน
เก็บเก็บเก็บ
จอมป่วนจอมป่วนมาลูก โศกจอมป่วนบ่ ป้าโศกแสบอยากเข่าพี่น้อง ไปป้อนข่าวโศกหน่อยก่อน ป้อนข่าวโศกหน่อยก่อน หลังจากที่มาไหลงัวเขากลับไปรีวิว ขอกเป็ดแล้วก็ขอกงัวเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง สวนบักอึเฮาแน่ แล้วพี่น้องมาเนี่ยก็สมาพาควรแม่ต้าขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อเข้ามาดูความชมหลายๆพี่น้องสบายดี